สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะเด้อเรียนเชิญทุกท่านเข้าสู่ช่อง Thida เจ็ดแปดเก้า นะคะ แอด Thida เจ็ดแปดเก้า ช่องของเราให้ไพ่เล่าเรื่องเพื่อความสนุกและความบันเทิง แต่ก็อาจมีส่วนตรงเป็นโชคชะตาของคุณก็เป็นไปได้เด้อค่ะเด้อ ลองรับฟังรับชมด้วยดุลวินิจวิเคราะห์วิจารณญาณนะจ๊ะทุกคนนะคะ มื้อนี้เฮาจะให้ไพ่เล่าเรื่องในหัวข้อนะคะ มีคนขอโอกาสที่จะ ขอโทษคุณ และขอไปต่อ กับกันได้ไหม ถ้าคุณเปิดโอกาสนะคะ มาเบิ่งสถานการณ์ของของเจ้าก่อนละกันนะคะ สถานการณ์ของเจ้าเป็นเช่นไรขอดูหน่อยนะคะ ขอเบิ่งแหน่สถานการณ์ของเจ้านะคะ ที่มีคนอยากขอโอกาส อยากขอโทษ โอ้โหไพ่กระโดดขึ้นมาอะหงายหงายสอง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 ใบ ไพ่มันมีจะมีสองฝั่งนะคะอะสองใบนะสองฝั่ง แต่ว่าฝั่งนี้ขึ้นมา ไพ่ใบแรก Eight of Pentacles นะคะ คุณดวงดีนะตอนนี้จับยังก็เป็นเงินเป็นทองนะคะนะทำอาชีพสาย เครื่องประดับได้หมดจิวเวลรี่ของสวยของงามได้หมด เกี่ยวกับการเงินได้หมด ดวงกำลังมีโชคนะคะ จับยังก็สิเป็นเงินเป็นทองเราบอกง่ายๆนะคะทำมาค้าขึ้นเฮ็ดหยังก็ได้เงินก้อนโตนะคะ ก้อนโตก็ขึ้นอยู่ที่ฐานบุญของแต่ละคน ได้เงินมาเรื่อยๆ ได้เงินเป็นก้อนๆ ไหลเข้ามาเรื่อยๆในบัญชีประมาณนั้นนะคะ เงินบ่จนนะบ่จนบ่อันเริ่มต้นชีวิตใหม่ chapter ใหม่การเงินที่ดีนะคะ ตอนนี้ดวงของเจ้านะคะเฮ็ดหยังก็ดีไปหมดท่องชุบท่องเคได้หมดจ้านะคะอ่ะไปต่อค่ะ ก็ธาตุดินพฤษภกันย์มังกรคุณหาเงินเก่งนะคะ เจ็ดถ้วยนะ ตอนนี้คุณเป็นคนที่สวยหล่อเลือกได้ มีตัวเลือกเยอะ ฟังนี่คืออย่างนะคะอ่ะฟังนี้ฟังนี้นะคะ คุณคุณหันหลังให้กับตัวเลือกเหรอนะคะ คุณหันหลังให้กับตัวเลือก อันนี้คุณคุณกำลังจะเป็นคนเจ้าชู้นะ แต่คุณหันหลังให้กับตัวเลือก ตัวเลือกนะคะ มีตัวเลือกหลายเดี๋ยวเลยเบื่อบ่ <laughs> มีตัวเลือกหลายบอดเจ้าก็เลยเบื่อเจ้าก็เลยหันหลังให้นะคะ กรกฎพิจิกมีนธาตุน้ำตอนนี้คุณมีความรู้สึกว่าคุณหันหันหลังให้กับตัวเลือกทั้งหลายแหล่ที่คุณมีอยู่นะ เป็นเพราะอย่างคุณเสน่ห์หลายโพดนะคะเสน่ห์ร้ายโพดก็เลยหันหลังให้ตัวเลือกทั้งหมดเลยเบื่อนะคะ เบื่อนะคะอ่ะไปต่อค่ะ กรกฎพิจิกมีนธาตุน้ำทำงานกับสายการกินได้หมดค่ะนะ การกินหรือเกี่ยวกับอารมณ์คนนะได้หมดน้ำช่วยอันเปิดอาหารดิ่งบาเบอร์ได้หมดจ้านะคะ ขอให้โชคดีนะคะทำธุรกิจก็รุ่งแน่นอน เพราะว่าอัน Eight of Pentacles ขึ้นดวงดีกันเงินดีนะจ๊ะอ่ะไปต่อค่ะเป็นยังไงอีก ไพ่ใบนี้นะคะอ่า Knight of Cup นะคะ กรกฎพิจิกมีนธาตุน้ำคุณเป็นคนเจ้าชู้นะทำงานเดินทางบ่อยบ่ค่อยอยู่กับที่นะคะ ขาลุยนะจ๊ะนะคะ มีเสน่ห์นะ แต่ก็มีความรู้สึกกิมกลุ่มนิดนึงนะคะ กรกฎพิจิกมีนนะ เหตุงานสายต้องเป็นเซลแมนได้ทำงานที่ไม่อยู่กับที่ไม่ค่อยเป็นนะคะ ขายอะไหล่รถยนต์ขาย อะไรมุงอะไรมาได้หมดค่ะ อะไรก็แล้วแต่ที่ไม่ค่อยอยู่กับที่ปีโตเรียสก็ยังได้เลยนะ อารมณ์อ่าขายอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องอารมณ์คนได้หมดเพราะถ้วยเนาะธาตุน้ำอ่ะเกี่ยวกับอารมณ์คนได้หมดจ้านะคะ เก่งค่ะหาเงินเก่งค่ะโตเลือกหลายมีเสน่ห์นะคะ เงินหาเก่งแล้วก็อยากมีความรักโปรยเสน่ห์บอกอ่ะไปต่อค่ะคืออย่างโอ้โหสามถ้วยนะคะ คุณน่าจะแบบมีตัวเลือกเยอะก็เลยเลือกไม่ถูก ก็เลยเลือกบ่ถูกหัวสิเลือกผู้ใดหลายคนโพดจริงๆคุณเป็นคน friendly นะ มีตัวเลือกเยอะ พูดเก่ง ออดอ้อนฉอเราะ ตัวเลือกเยอะ friendly ใครๆก็อยากได้อะเป็นคนที่ว่าง่ายๆโปรไฟล์ดีเว้ากับผู้ใดผู้ใดก็แบบ มีความรู้สึกว่านะคะอุ้ยฉันละฉันจะเอาเธอประมาณนั้นนะจ๊ะ ประมาณนั้นนะคะอ่ะไปต่อค่ะ เป็นยังไงอีก เจ็ดไม้นะคะ คุณเป็นคนที่บ้างานเนาะเหตุงานหลายหลายสองทางโดยเฉพาะสื่อโซเชียลนะคะ ลงทุนกับงานเหตุแต่งานหัวปักหัวปั่มนะคะ จนบ่ฮู้ว่าสุดที่บ่มีเวลาพักผ่อนนะคะ มี passion กับงานสูงนะคะ มีความกระตือรือร้น แต่กว่าสิได้หยังแต่ละอย่างเหนื่อยค่ะ คุณเป็นคนเหนื่อยเนาะด้านหลังนี่คืออะไรอ่ะเห็นไหมเป็นคนสู้งานนะ เป็นคนสู้งาน เป็นคนที่บ้างาน เป็นคนที่ลงอ่าคิดแต่เรื่องงานเป็นอันดับแรกนะ ความรักบ่สนหันหลังให้ก็โตเลือกเห็นปะความรักบ่สนสนใจแต่เรื่องงาน friendly ความสุขความรื่นเริงสนุกสนานเดินทางทำมาหากิน หันหลังให้กับตัวเลือกทั้งหลายแหละทั้งๆที่ตัวเองเป็นคนที่มีเสน่ห์เด้นะคะ แต่ฉันไม่สนใจตัวเลือกฉันสนใจตัวฉันเอง ฉันสนใจอนาคตฉันเองประมาณนั้นนะจ๊ะนะคะว่าแปลกใจดอก energy ของคุณนะจ๊ะอ่ะขอไปต่อจะเป็นเช่นไร อันนี้คือยัง The Moon นะคะ คุณมีความรู้สึก อะไรที่มันขมุกขมัวอะไรที่มันไม่ชัดเจน อะไรที่คุณมีความวิตกกังวลในช่วงกลางค่ำกลางคืนนอนบ่ได้นอนบ่หลับกระสับกระส่ายนะจ๊ะคิดมากคิดเยอะวิตกกังวล โดยเฉพาะกลางคืนหรือคิดถึงใครอยู่นะคะ หรือมีผู้ใดอยู่ในใจแล้วประมาณนั้นนะคะบ่ฮู้นะเดี๋ยวค่อยขยายอีกหนึ่งใบนะคะ ราศีมีนนะคะ ราศีมีนเป็นคนที่ลึกลับซับซ้อนมีเสน่ห์นะเฮ็ดยังให้ลึกลับซับซ้อนและสนเท <laughs> ดีนะคะอ่ะอีกหนึ่งใบแปดถ้วยโอเค คุณน่าจะเดินออกจากความรักความสัมพันธ์ จากใครคนใดคนหนึ่งมา เพราะเขาไม่ให้ความชัดเจนคุณ เพราะเขาบ่บ่ให้ค่าคุณ หรือเหตุผลใดกันแล้วแต่นะคะ คนคนนั้นเนี่ยน่าจะตรงในหัวข้อที่บอกว่านะคะ มีคนอยากจะขอโทษและขอโอกาสนะคะ คุณน่าจะเดินเดินออกมาจากความสัมพันธ์ ทั้งๆที่คุณก็มีตัวเลือกนะ แต่ตัวคุณเองมีตัวเลือกคุณก็หันหลังให้กับตัวเลือกทั้งหมด อาจจะคุยกับเขาโฟกัสกับเขา แต่ผลสรุปสุดท้ายสิ่งที่เขาให้ได้ เขาคือให้ความรังเลและสับสน คุณก็เลยมีความรู้สึกว่าโอเค ฉันมีค่าเบอร์นี้ เพราะฉะนั้นแล้วฉันไม่จำเป็นจะต้องอยู่เป็นตัวเลือกหรือเป็นของไร้ค่าผู้ใดก็ได้ประมาณนั้นนะคะ เจ้าก็ได้เดินออกจากความสัมพันธ์แม่นบ่แม่หมอเว้าตามตามไพ่เด้อค่ะเดี๋ยวอย่าอินหลายนะคะนะถ้าอยากตรงก็ทักมานะคะอ่ะมาเบิ่งแน่จะหลังจากจะเดินออกจากความสัมพันธ์จะบ่สนใจความฮักจะสนใจแต่เรื่องงานกับเงิน เป็นเช่นไรขอดู energy ของเขาหน่อยนะคะ ตอนนี้คุณไม่โฟกัสเรื่องความรักเลย โฟกัสแต่งานเท่านั้นจ้ากับเงินอ่ะขอดู energy ของคนคนนั้นอ่ะโอ้โห เป็นอย่างโอ้โหโห King of Wands เฮ็ดงานหาเงิน energy ของเขาเป็น King แน่นอนนะคะทำงานหาเงินเก่งมี passion สูงนะคะ เป็นคนที่มีความกระตือรือร้นธาตุไฟเมษสิงห์ธนู เป็นผู้ชายที่มีเสน่ห์มี passion สูงในการทำมาหากินหรือการงาน คิดแต่เรื่องงานกับเงินเท่านั้น คิดแต่งานนะงานมีแต่งานงานหลายงานบ่างานบ่อจนความฮักบ่มีให้ประมาณนั้นนะจ๊ะเขาบ่มีความฮักให้บ่มีเวลาให้ก็ goodbye ตัวไปหน้าสิมีหยังคะคนเฮาถ้าบ่มีเวลาให้บ่มีความฮักให้ก็ป้ายหน้าสั่นตัวสิมีหยังนะคะอ่ะขอไปต่อค่ะธาตุไฟเมษสิงห์ทำงานเป็นผู้บริหารได้สื่อออนไลน์ได้หมดค่ะ เป็นพนักเป็นออฟพนักงานออฟฟิศก็ได้ค่ะถ้าเป็นผู้บริหารก็บริหารระดับสูง แต่ถ้าบ่ท่านก็เป็นบริพนักอ่าเป็นเจ้าของบริษัทเลยนะจ๊ะนะคะอ่ะขอไปต่ออันนี้คืออย่างอ่ะออกมาสองใบกับสองใบนะคะ Knight of Cups คนโสด คนชอบอิสระไพ่พระ The Hierophant ไพ่พระ เออ เป็นคนที่มีเสน่ห์นะคะ เป็นคนที่ชอบอยู่ตัวคนเดียวสันโดษ เป็นคนที่รักความอิสระและเสรี เป็นหนุ่มโสดสาวโสดหรือ แอล จี บี ที ได้นะ เด้อ เป็นคนใจบุญเด้อ แต่ว่าอาจจะเลือกเยอะในจักหน่อยนะคะ โดย โดยที่โตเขาอาจจะมีความสุขกับการทำงาน มีความสุขกับการอยู่ตัวเองอะนะ มี มีความสุขกับการอยู่ตัวเอง กับคนตัวเองด้วยตัวเองประมาณนั้นนะคะ ก็เริ่มว่าอยากโฟกัสก็เป็นไปได้นะคะอ่ะขอไปต่อค่ะนะคะ ไปต่อค่ะจะเป็นยังไงนะคะธาตุน้ำนะคะ คนที่มีเสน่ห์รอเลือกได้สวยเลือกได้คนโสดแน่นอนแน่นอนนะคะ เขาโสดนะคะ แต่ก็เลือกเยอะ โอ้โหสิบถ้วย เขารักคุณอะอยากจะมีความโมเมนต์ดีๆ อยากจะแต่งงานกับคุณอยากสิ ขอโอกาสอยากจะไปต่อในความสัมพันธ์นั่นแหละรักคุณมากด้วย ถึงขนาดคิดไปไกลถึงขนาดจะมีลูกมีเต้า แต่ตอนนั้นบ่สนใจ ตอนนั้นบ่แคร์ โฟกัสแต่เจ้าของ โฟกัสการงาน โฟกัสการเงิน โฟกัสแต่อาชีพและความมั่นคงของตัวเอง แต่กลับไม่สนใจคุณเลยนะคะ ประมาณนั้น ตอนนั้นนะ ไม่สนใจคุณเลยนะคะอ่ะขอไปต่อค่ะทำงานเกี่ยวกับสายการกินได้หมดค่ะนะคะพรีเวดดิ้งได้หมดเด้อค่ะเด้อนะคะอ่ะไปต่อค่ะ ขออีกหนึ่งใบนะคะ ฟังของเขาเป็นยังไงอีก โอ้โห เขาจะกลับมาแก้ไข เขาจะกลับมาแก้ปัญหา เขาจะมากลับกลับมาเคลียร์ใจ ขอโอกาสหรือขอโทษก็แล้วแต่จะมาเร็วๆนี้นะคะ เร็วๆนี้ กรกฎพิจิกมีนธาตุน้ำปัญหาที่มีอุปสรรคที่มีเขาสิพยายามนะทำงานเกี่ยวกับเหล็กก็ได้ปิโตรเลียมก็ได้นาก็ขายเรือเป็นผู้ผ้าเที่ยวก็ได้ได้หมดค่ะนะคะอ่ะขออีกสองใบแล้วกันดูซิว่าเขาจะแก้เขาจะเป็นเช่นไรอีกอันนี้คือ อันนี้คือยัง The Star นะครับเขาเป็นคนที่ มีเสน่ห์ ดวงดีมีตัวเลือกเยอะนะ แต่ว่าตัวเขาเองเป็นคนอาจจะไม่ค่อยสนใจในเรื่องความรักสักเท่าไหร่นะคะ เขาเป็นคนที่ต่อให้มีเสน่ห์ก็มีตัวเลือกเยอะสเปคเยอะสเปคสูงอะไรประมาณนั้นนะคะ ก็เลยบ่ค่อยได้สเปคสูงถือว่าหล่อเลือกได้สวยเลือกได้ประมาณนั้นนะคะ สเปคสูงค่ะสเปคสูงเลย เวลาสิเลือกผู้ใดสักเทียคิดแล้วคิดอีก เอาดีตัวบนนอนเอาตีนก่ายกำแพงข้างฝาแล้วก็นั่งคิดนอนคิดคนนี้มีข้อใดข้อเสียมองใดโน่นนั่นนี่นั่นตรงนี้สวยบ่ตรงนั้นเว้าบ่ตรงนี้แว่งบ่แต่คิดขนาดนั้นคอยว่าต้องเอาไม้บรรทัดมาตีเอาละปานนั้นนะคะ ถ้าละเอียดขนาดนั้นนะจ๊ะอยากได้คนฮัก หรือว่าอยากได้ของ perfect เอามาเอามาขึ้นหิ่งไว้นะจ๊ะ <laughs> อ่ะขออีกหนึ่งใบนะคะ อีกหนึ่งใบของเขาเป็นเส้นไร โอ้โหนะคะไพ่บ่งบอกถึงการที่ King of Cup เป็นคนที่มีเสน่ห์พร้อมอยากตอนนี้พร้อมละ อยากมีคู่ที่ดี พร้อมอยากมีคู่ที่ดี พอมารู้โตว่าตอนที่คุณอยู่ไม่เห็นค่า แต่ตอนนี้พอคุณไปแล้วกลับเห็นค่าว่าสั้น โอ้ย เลือกหลายหลายเป็นยังไงตามต่อ หลังจากนี้เลิกกับคุณกลับไปคุยกับผู้ใดต่อไปอีกมานึงถึงถืดผลสรุปสุดท้าย หาคนดีบ่ได้ก็ย้อนกลับมาหาเจ้านะคะ เพราะฉะนั้นแล้วคิดเอาเด้อจะเด้อสิเป็นเส้นไหลนะคะ คุณจะให้โอกาสบอแล้วแต่นะคะเอาขอดูแนวโน้มความฮักของคุณสองคนคนที่สิกลับมาขอโทษหน่อย ได้เริ่มเขาอยากจะเริ่มต้นใหม่ Eight of Wands ธาตุไฟเมษสิงห์ธนูการเริ่มต้นการขอโอกาส การเปิดโอกาส ถ้าเจ้าเปิดโอกาสก็เป็นไปได้นะแนวโน้ม Eight of Wands เป็นการเริ่มต้นใหม่ช้าหน่อยผลิดอกออกผลทีละเล็กทีละน้อยเด้อค่ะเด้อหรือเขากำลังจะ take action อันนี้คืออย่างเก้าเหรียญนะคะ เขาเป็นคนที่มีเสน่ห์มาก มีตัวเลือกเยอะนะ สวยหล่อเลือกได้แหละเนี่ยแหละเขาจะพยายามลงทุน หรือว่าตัวคุณตอนนี้สวยหล่อเลือกได้ ตอนนี้คุณหันหลังให้กับเขา แต่เขาไม่ย่อท้อเขาจะขอกลับเข้ามาเพื่อเริ่มต้นใหม่อ่ะ อันนี้คืออย่างสี่เหรียญเขายังเขายังมีคุณในหัวจิตหัวใจ เขายังคิดว่าคุณเป็นของเลอค่าสิ่งที่สำคัญที่สุด คุณยังเป็นสมบัติของเขานั่นแหละประมาณนั้น ในความคิดนึกคิด แต่ยังบ่อ่านอยากสิ take action เพื่อให้ชัดเจนนั่นแหละแต่ยังบ่ทันกล้าโอ้โหนะสองดาบตอนนี้คุณบบหันหลังให้แล้วบ่เว้าเนาะนะคะอ่ะดูซิจะได้เว้ากันบ่ อ่ะ เริ่มต้นแน่นอน confirm นะคะ การกลับมาครั้งนี้การเริ่มต้นใหม่ก็มันเริ่มต้นด้วย Eight of Wands นะคะ Eight ด้วย of Eight of Swords จุดจบนะคะ คือการเริ่มต้นใหม่เหนื่อยหน่อย อาจจะง้อบ่อยๆหน่อย ง้อหลายๆรอบนะคะ take action หลายๆรอบนะเฮ็ดให้ผู้ใดเครียดหรือว่าอันมีปัญหามีประเด็นกันง้อเทีเดียวมันบ่มีผู้ใดหายง้อหายเครียดดอกค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วคุณต้องเข้าใจธรรมชาติของคนนะคะ คุณทำให้เขาเจ็บช้ำนานเท่าไหร่ เขาก็เอาคุณนานเท่านั้นพอกันนะคะ พอกัน เพราะฉะนั้นอย่าคาดหวังว่าการขอโอกาสแค่หนึ่งครั้งแล้วจะเป็นผลสำเร็จ มันบ่มีดอกค่ะบนโลกใบนี้คุณทำให้เขาเจ็บช้ำนานเท่าไหร่ แล้วคุณจะมาขอโอกาสแค่ครั้งเดียวมันเป็นไปบ่ได้ค่ะนะ it's not possible นะคะอ่ะขออีก จะมีการ take action จะมีการติดต่อ จะมีการติดต่อกลับมาแบบสายฟ้าฟาดนะจ๊ะนะคะ รอฟังข่าวเร็วๆนี้ได้เลยนะจ๊ะ อ่ะ อันนี้คืออะไร The Emperor โอ้โห ต้องบอกบาชัดเจน โอ้สิสิรุยเต็มที่สุดติ่งกระดิ่งแมวเลย สิเอา เอาเจ้าให้อยู่ว่าสั่นนะคะ ยังไงคุณก็ต้องอยู่ในอุ้งมือเขา <laughs> ต้องอยู่ให้ได้ประมาณนั้น อ่ะ ขอเบิ่งแน่อีกหนึ่งใบนะคะ อันนี้คืออย่าง คุณเป็น The Fool ไปแล้ว <laughs> คุณเป็น The Fool ไปแล้วค่ะเป็น The Emperor นะคะ The Fool คือการรักตัวเองมาก ไม่เห็นค่าความรัก คือเห็นอยู่นั่นแหละ แต่ว่าความรักของคุณคือรักตัวเองไง คือคุณก็ไม่ผิดนะ เพราะแต่ก่อนคุณให้ค่าเขาแล้วเขาไม่ให้ค่าคุณ แต่ตอนนี้พอเขาเห็นคุณไม่สนใจเขากลับวิ่งตามเขากลับอยากได้โอกาสเขากลับอยากมี มีคุณอยู่ในใจ มีคุณอยู่ในชีวิตวาสันนะคะ เพราะฉะนั้นกว่าจะตามได้หน่อย ก็ใช้เวลานิดนึงเด้อค่ะเด้อนะง้อเยอะๆแล้วจะสำเร็จไหมอ่ะขอดูหน่อย ถ้าง้อบ่อยๆสำเร็จบ่เยอะๆอ่ะคุณมีความรู้สึกว่าตอนนี้ถ้วยมันล้มไปแล้วใช่ไหมอ่ะขอดูนี้จะฟื้นขึ้นมา ฟื้นตาย ฟื้นจากการตายชีวิตบ่ เห็นไหม ลงทุนแล้วสำเร็จค่ะ ไพ่บ่งบอกหกไม้คือการลงทุนการ plan การทำการสร้างการง้อ ง้อครั้งเดียวมันบ่สำเร็จหรอกค่ะ เป็นเป็นเป็นไปบ่ได้นะคะ ไพ่ขึ้นอ่ะ คุณมีความรู้สึกว่าเขาหันหลังให้คุณไปแล้วว่าเขาบ่สนใจ no สน no care มันก็อาจจะเป็นไปได้การกระทำกับพฤติกรรมเขาเห็นให้เห็น เพราะคุณเป็นคนทำให้เขาเจ็บก่อน เพราะว่าคุณเป็นคนทำให้เขาเดินออกจากความสัมพันธ์ก่อน เด้อค่ะเด้อนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ คุณต้องง้อบ่อยๆ คุณต้องตาม คุณต้องตื้อเท่านั้นถึงจะเป็นผลสำเร็จ ถ้าครั้งเดียวบ่มีทางค่ะ เป็นไปบ่ได้นะคะอ่ะผลสรุปสุดท้ายถ้าง้อเยอะๆ ตามเยอะๆ เอาเอาชนะใจคุณให้ได้จะเป็นผลสำเร็จไหม จะได้ลงเอยกันไหมห้าดาบขัดแย้งนิดนึงนะคะ อาจจะขัดแย้งอยู่นิดนึง พักนึง แล้วก็จะดีขึ้นเห็นไหม เจ็ดเหรียญรอการ grow up มันเป็นเรื่องปกติเนาะเพราะถ้าสมมติเฮาเฮาง้อแล้วครั้งหนึ่งสองครั้งสามครั้งเขาก็ยังบ่ทันให้อภัยเจ้าก็ง้อไปเรื่อยๆ มันก็ขึ้นอยู่ที่ว่าการการที่คุณเฮ็ดให้เขาเจ็บช้ำน้ำใจมันหนักหรือเบานะคะอ่ะรอการพัฒนามีการพัฒนามีการชัดเจนมีการลงหลักปักฐานอ่ะจนสรุปสุดท้ายแล้วคู่ของคุณสิเป็นเช่นไร มีการลงดาบจะให้ชัดเจนนะ มีการชัดเจนนะ มีการลงดาบ มีการชัดเจนให้กันและกัน อ่ะ อีกหนึ่งใบแล้วกันนะคะ อันนี้คืออย่างละนี่ อันนี้คืออะไรอ้อนะ Hierophant ไพ่พระนะคะ เพราะฉะนั้นอภัยได้ก็อภัย แต่มีการได้เริ่มต้นแน่นอน เพราะว่าไพ่พระขึ้นคุณเป็นคู่กันบุญบุญนำพาไม่เจอกันศีลเสมอกันนะคะ แต่ช้านิดนึงเป็นคนคิดช้า เป็นคนพัฒนาช้า คนหนึ่งใจร้อน อีกคนหนึ่งคิดช้านะ อ่ะ อีกหนึ่งใบจุดจบนะคะ ยังไงก็ไปต่อแน่นอน confirm The Magician นะคะ The Magician จะเอาชนะคุณทุกอย่างนะคะ ช้านิดนึงแต่นะคะ การกลับมาครั้งนี้จะชัดเจนเท่านั้นถึงจะมีโอกาสได้ไปต่อนะคะ ถ้าว่าชัดเจนยังไงก็ไม่ได้ไปต่อเด้อค่ะเด้ออ่ะขอไปต่อค่ะว่าสิเป็นเช่นไร ความรักของคุณ อันนี้คืออย่าง is it it is safe for you to love เขาว่าว่าสัตว์นะ It is safe for you to love นะคะ โอ้โห มีเสน่ห์ มี charming นะคะ life ถ้าต่างคนต่างมีเสน่ห์แล้วมาเจอกันดึงดูดกันนั่นแหละค่ะนะคะอ่ะอีกหนึ่งใบนะคะ This could be the one นะคะไพ่บอกน่าจะเป็นคนที่ใช่ที่สุดของคุณก็เป็นไปได้ลองเปิดใจเบิงเดอร์นะคะ อาจจะมีแลนข้ามภูเขา คืออินเดียในจักหน่อยอ้อนกันไปอ้อนกันมานะคะ คืองอนกันนั่นแหละนะคะ แล้วก็อันแลนข้ามภูเขาหลายๆลูกหลายๆรอบนะคะ เขาจะได้เมื่อยเขาจะได้แบบนะหยุดอยู่ที่เฮ้าวาสันนะคะ หรือนะคะเฮ็ดให้เขาเข็ดนะคะ อันนี้แล้วแต่มุมมองเด้อค่ะเด้อแม่หมออ่านตามไพ่เพื่อความบันเทิง ผู้ใดอยากเบิ่งเป็นการส่วนตัวทักมาเบิ่งเป็นการส่วนตัวได้เด้อค่ะเด้อนะคะ คนใหม่คนใดเข้ามาฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นแรงบันดาลใจนะคะ และคนเก่าที่แชร์ให้และคอมเมนต์ขอบคุณหลายๆนะคะก่อนจบบุญรักษาเทวดาคุ้มครอง และที่ขาดบ่ได้ขอให้เงินล้นกระเป๋ากันทุกๆคนค่ะบ๊ายบาย